แต่งแน่ปีนี้
ก็บอกแหละว่าจริง ๆ ก็คนนี้แหละครับ
เปิด 6 คนดังความรักสุกงอม บ่มรักกันมานาน หวานจนอยากให้แต่งงาน บางคู่แลกแหวนมั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมสละโสดเข้าประตูวิวาห์ในปีนี้แน่ๆ ออร่าว่าที่เจ้าสาวมาเต็ม แฟนๆ รอฟังข่าวดี จะมีคู่รักคู่ไหนบ้าง ไปดูกันเลยครับ คู่ที่ 6 แมท ภีรนีย์และสงกรานต์ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยหวานออกสื่อนะครับ แต่พอได้อวดมุมหวาน โลกก็กลายเป็นสีชมพูเลยแหละครับ คบหาดูใจกันมาเกิน 4 ปีแล้วสำหรับคู่รักนักสู้ ผ่านเรื่องราวร่วมกันมาเยอะมากครับ แต่ว่าทั้งคู่นั้นไม่เคยปล่อยมือทอดทิ้งกัน จับมือกันเดินก้าวผ่านทุกอุปสรรค ยังรักกันดีเหนียวแน่น แถมแมทนั้นยังเป็นว่าที่สะใภ้คนโปรดของป๋าไพรวงศ์พ่อของสงกรานต์อีกด้วยสองครอบครัวแฮปปี้ให้ผ่านครับ ที่เหลือก็รอหาฤกษ์อย่างเดียวเท่านั้นเอง คู่ที่ 5 โบเมลดาและอาเล็กซ์ธีรเดชเป็นคู่รักคนดังที่หลังจากเปิดตัว ก็ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆ ดีมากครับ เพราะว่าทั้งคู่นั้นกระหน่ำแจกความหวานกระจาย มีโมเมนต์น่ารักออกมาให้ได้ฟินกันตลอด สวยหล่อเหมาะสมกัน อยู่ด้วยกันแล้วเหมือนหลุดออกมาจากเทพนิยายสำหรับแพลนแต่งงานนั้นอเล็กเอ่ยปากบอกว่าพร้อมแต่งครับ แต่ยังต้องรอหลายๆ อย่าง อีกทั้งอยากให้หวานใจได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ เมื่อถึงเวลาแล้วคาดว่าแต่งแน่เป็นคู่ที่น่าลุ้นมากๆ คู่ที่ 4 คิมเบอรี่และหมากปริญ สละโสดอย่างเป็นทางการด้วยโมเมนต์ขอแต่งงานสุดอบอุ่นที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ หลังจากคบหาดูใจกันมานานกว่า 8 ปี วันนี้ทั้งคู่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นรักแท้ของกันและกัน และพร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว ตลอดเวลาที่ผ่านมาทั้งคู่ก็หมั่นเติมความหวานให้กันครับ ในที่สุดก็ได้ฤกษ์วันมงคลเรียบร้อย คาดว่าปลายปีนี้แต่งแน่ เพราะว่าเรือนหอใกล้เสร็จแล้ว เพราะมีเบบีน้อยเข้ามาเติมเต็มให้กับครอบครัวสมบูรณ์มากขึ้นครับ คู่ที่ 3 แต้วณฐพรและไฮโซณัย เป็นคู่รักที่ตัวติดกันตลอดนะครับ โมเมนต์ความหวานผ่านโซเชียลแบบไม่มีแผ่ว เปิดตัวอย่างเป็นทางการกับเพื่อนๆและครอบครัว แต้วนั้นคลั่งรักสุดๆครับ ชีวิตแฮปปี้เพราะว่าหวานใจนั้นคอยอยู่เคียงข้าง เขียนไดอารี่ถึงแฟนหนุ่ม ตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน เพราะความสุขล้นทะลักจนเก็บเอาไว้ไม่อยู่ ล่าสุดควงคู่กันร่วมงานแต่ง มองผ่านๆอาจจะคิดว่าเป็นงานของแต้วซะอีกครับ ความสัมพันธ์คงที่ดีๆขนาดนี้ มีแววว่าจะได้มีข่าวดีอีกไม่นานเกินรอ คู่ที่ 2 ใหม่ดาวิกาและเต๋อฉันทวิชช์เพิ่งจะครบรอบ 5 ปีไปหมาดๆนะครับ อวดความหวานบอกรักกันทุกวันจนน่าอิจฉาสุดๆ ผ่านไปกี่ปีก็ยังคลั่งรักไม่มีแผ่ว มีโมเมนต์น่ารักชวนฟินมาให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆครับ แฟนๆ ก็ลุ้นให้ทั้งคู่นั้นขยับความสัมพันธ์ แต่ว่าใหม่นั้นเอ่ยปากบอกว่ายังไม่พร้อม และบ้านของทั้งสองคนก็ยังสร้างไม่เสร็จครับ แต่ก็ยังมีความหวังเพราะว่าฝ่ายชายนั้นให้ของขวัญพิเศษมูลค่า 7 หลักกับใหม่ มาเป็นของมั่นทางใจไม่แน่นะ ปีนี้ก็อาจจะมีลุ้น คู่ที่ 1 ญาญ่าอุรัสยาและณเดชน์คุกิมิยะ เป็นอีกคู่ที่คาดว่าน่าจะได้รับข่าวดีในเร็วๆนี้ครับ เพราะว่าครองรักกันมายาวนานกว่า 11 ปีแล้ว หลังจากเปิดตัวก็อวดความหวานให้ได้ชมกันตลอดครับ ปัจจุบันความรักสุกงอม ณเดชน์พูดออกมาเองเลยว่า ญาญ่านี่แหละ คือคนที่อยากแต่งงานด้วยทำเอาว่าที่เจ้าสาวนั้นเขินตัวบิดกันเลยแหละครับ ถือเป็นเวลาอันสมควรที่ทั้งคู่นั้นจะเริ่มสร้างครอบครัวกันอย่างจริงจัง และคาดว่าจะเป็นงานใหญ่แห่งปี สมศักดิ์ศรีซุปตาของเมืองไทยอย่างแน่นอน